สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะไข่มาจอเร็ตครับนี่ครับไข่มาจอเร็ตมีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับทุกคนฟองละ 99 บาทข้างในมันจะเป็นรถเหล็กรถโมเดลในลักษณะนี้นะใครชอบเก็บสะสมรถเหล็กนะมาลุ้นเปิดไข่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันละนี่ครับฟองละ 99 บาทวันนี้พี่กิตได้มาเป็นไข่ออกสีเหลืองเข้มนะจะเป็นสีส้มก็ไม่เชิงนะนะครับแล้วก็เป็นรหัสนี้ด้วยครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับเป็นรหัส BK 261020นะจะเป็นรถอะไรนะ ซูซูกิจิมนี่นี่ก็ไม่เคยได้กับเขาหรอกรู้ว่าไม่ใช่แล้วครับแต่เอามาแกะให้ดูสนุกสนุกอ่ะไม่ต้องพูดมากมาดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับทุกคนครับ นะครับของใหม่นี่มีมาให้สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแต่ไม่เคยจะเปิดได้ของดีกับเขาหรอกครับทุกคนนะแต่ก็ยังอุตส่าห์ไปหามาเปิดนะเอามาดูกันรอบนี้เป็นอะไรครับทุกคน อุ้ยออกสีแดงๆนะส่องดูแล้วมันก็แดงๆแหละมันอะไรแดงๆอ่ะบายเยิร์นหรือเปล่าหรือเป็นอะไรฟึบ โอ้ย Honda Civic ทุกคน Honda Civic Type R โอ้โหมาลงไข่ด้วยนะโคตรสวยนะ ดูดิครับทุกคน Honda Civic Type R นั่นเองนะ นะครับนี่ครับมาดูใต้ท้องรถนี่มีบอกเลย Honda Civic Type R นะอัตราส่วน1:58 Majorette Made in Thailand นะครับนี่นะโอ้โคตรสวยนะนี่ไทคัตเตอร์เลยนะนี่ด้านหน้านะเราจะเห็นนี่โลโก้ของ Honda ไฟหน้านะกระจังหน้านี่ช่องไฟตัดหมอกตะแกรงนะโอ้รายละเอียดใช้ได้นะฝากระโปรงหน้านี่มีฮูดหน้านะโอ้โคตรเท่เลยนะ นะครับทุกคนนี่ด้านข้างครับมาดูด้านข้างนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ใส่ล้อสวยนะล้อขอบเงินมาให้นะล้อแบบใหม่เขานะ สวยเลยครับทุกคนนะนี่กระจกมองข้างแล้วก็นี่นะมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีนี่ Honda Civic โลโก้ Honda นะนี่ครับ Civic Type R นะครับด้านหลังไฟท้ายสีแดงเข้ากับตัวรถแล้วก็ตัวนี้เปิดได้ครับทุกคนนะ Honda Civic Type R มาจอเร็ตมันจะเปิดท้ายตรงนี้เดี๋ยวเปิดเบาๆเดี๋ยวมันหักนี่ครับทุกคน โอ้ยอย่างเท่เลยนะนี่ครับ Honda Civic Type R สีแดงนะโอ้โห Honda Civic Type R นี่ก็ทางมาจอเร็ตหรือว่าซิมาทอยก็เคยทำมาขายนะแต่ก่อนนี้ก็ ทำมาขายเป็นแบบแพ็คนี่ครับแพ็คแบบนี้นะ <laughs> เหมือนกันเลยนะ นี่ครับใครชอบเก็บแบบแพ็คก็ไปหาซื้อ Honda Civic Type R แบบแพ็คนี่ก็น่าจะ 129 บาทเนาะโอ้แบบแพ็คนี่แต่นี่พี่กิตเปิดได้ใน ไข่มาจอเร็ตนะฟองละ 99 บาทก็จะถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะเพียงแต่ว่าเราจะชอบหรือเปล่าแค่นั้นเองนะส่วนตัวพี่กิตนี่ก็ชอบอยู่แล้วครับ Honda Civic Type R ก็มีหลายสีนะนี่ก็ได้เป็นสีแดงนะครับก็ลองไปหาดูครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองไป สไลด์วิ่งดูสักหน่อยนะเป็นไงเนี่ย โอเคนะรถจริงเขาก็แรงอยู่แล้วนะรถเหล็กนี่ก็ยิ่งสวยแล้วครับทุกคน Honda Civic Type R ครับไปลองหาเปิดในไข่มาจอเร็ตกันได้ครับ วันนี้ก็เปิดไข่ได้เป็นคันนี้ครับ Honda Civic Type R คันสีแดงอย่างเท่เลยครับทุกคน ชอบก็ไปหาแกะไข่เปิดดูกันได้นะฟองละ 99 บาทอยู่เซเว่นครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับทุกคนครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ